อาณาจักรสัตว์ สัตว์เป็นเซลล์ชนิดยูคาริโอต เป็นผู้บริโภคตลอดชีวิตเพราะสังเคราะห์อาหารเองไม่ได้ มีหลายเซลล์ บางพวกยังไม่มีเนื้อเยื่อ แต่ส่วนใหญ่หลายเซลล์รวมกันเป็นเนื้อเยื่อเป็นอวัยวะ และเป็นระบบอวัยวะ การเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่ตอบสนองสิ่งเร้าได้อย่างรวดเร็ว บางชนิดอาจมีการเคลื่อนที่บางส่วนของชีวิต เช่น ฟองน้ำ ในระยะเป็นตัวอ่อนจึงจะมีการเคลื่อนที่ เกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ เนื้อเยื่อ ช่องว่างในลำตัว ลักษณะสมมาตร การเปลี่ยนแปลงของบลาสโทพอร์ การเจริญในระยะตัวอ่อน ไฟลัมพอริเฟอราไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริง ไม่มีสมมาตร มีรูพรุนรอบตัว ช่องน้ำเข้าด้านบนเรียกว่าออสดูรึม ส่วนที่เรียกว่าโคแอนโนไซต์มีแฟลเจลลาในการพัดโบกอาหารเข้าสู่อะมีบอยด์เซลล์ ดักจับเหยื่อและย่อยอาหาร มีโครงสร้างค้ำจุนเรียกว่าสปีคุล จำแนกฟองน้ำเป็นชนิดต่างอาศัยสปีคุล ตัวอ่อนเคลื่อนที่ได้พอโตเต็มวัยไม่เคลื่อนที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศค่ะ ไฟลัมไนดาเรีย เป็นกลุ่มสัตว์ที่มีรูปร่างทรงกระบอก มีโพรงในลำตัว และมีเข็มพิษ มีเนื้อเยื่อที่แท้จริง แต่ไม่มีอวัยวะหรือระบบต่างๆ เช่น แมงกะพรุน ดอกไม้ทะเล และไฮดรา ไฟลัมเพลทิเฮลมินติส เป็นไฟลัมหนึ่งของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นไฟลัมแรกที่มีสมมาตรแบบซ้ายขวา ลำตัวแบนจากบนลงล่าง มีลักษณะคล้ายริบบิ้น ผิวลำตัวอ่อนนิ่ม ยกเว้นพวกที่เป็นปรสิตจะมีคิวติเคิลหนา ไฟลัมเนมาโทดา เป็นกลุ่มสัตว์ที่มีซีลอมแบบเทียม ลำตัวเป็นทรงกระบอกกลม ไม่มีการแบ่งออกเป็นปล้อง ผนังลำตัวมีคิวติเคิลหนา ระบบทางเดินอาหารเป็นแบบสมบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นพวกแยกเพศ ตัวอ่อนมีการลอกคราบ ส่วนใหญ่เป็นปรสิตของพืชหรือสัตว์บางชนิดอาศัยอยู่เป็นอิสระในน้ำหรือที่ชื้นแฉะค่ะ ไฟลัมแอนเนลิดา ร่างกายแบ่งเป็นปล้องอย่างแท้จริง มีสมมาตรแบบครึ่งซีก มีช่องตัวที่แท้จริง ช่องตัวถูกแบ่งออกเป็นห้องๆ โดยมีเยื่อกั้น กั้นช่องตัวไว้ภายในช่องตัวมีของเหลวบรรจุอยู่ทำให้ร่างกายไม่แฟบ ทางเดินอาหารสมบูรณ์เป็นท่อยาวตลอดร่างกาย ระบบหมุนเวียนโลหิตเป็นแบบปิด น้ำเลือดมีสีแดง เพราะมีฮีโมโกลบินละลายอยู่ หายใจผ่านทางผิวหนังหรือเหงือก ไฟลัมมอลลัสกา สัตว์ในไฟลัมนี้จะมีลำตัวอ่อนนุ่มและเป็นเมือกลื่น บางชนิดสามารถสร้างเปลือกแข็งห่อหุ้มภายนอกได้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเล มีบางชนิดอาศัยในน้ำจืดและบนพื้นดิน ไฟลัมมอลลัสกา มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันมากในแต่ละชนิด แต่มีลักษณะสำคัญเหมือนกัน ไฟลัมแอคไคโนเดอร์มาตา มีเนื้อเยื่อ3ชั้น โครงร่างภายในประกอบด้วยแผ่นหินปูน ขนาดเล็ก ผิวหยาบ ขรุขระ มีหนาม ตัวอ่อนสมมาตรด้านข้าง ตัวเต็มวัยสมมาตรแบบรัศมีมี 5 แขน หรือทวีคูณของ 5 ปากติดกับพื้น ทวารหนักอยู่ด้านตรงข้าม มี tube feet ช่วยในการเคลื่อนที่และจับอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด ระบบประสาทเจริญไม่ดี สืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศ ปฏิสนธิภายนอกร่างกาย และไม่อาศัยเพศ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัย พบในทะเลเท่านั้น
ไฟลัมคอร์ดาตา มีโนโทคอร์ดอยู่เหนือทางเดินอาหาร ช่องเหงือกมีอยู่เป็นคู่ๆ เกิดทางด้านข้างของคอหอย ในระยะเอ็มบริโอทำหน้าที่กรองอาหารในน้ำที่ไหลเข้ามา ในพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง ที่มีช่องเหงือกพัฒนาไปเป็นโครงสร้างต่างๆ เช่น ท่อยูสเตเชียนในหูส่วนกลาง ต่อมทอนซิล ต่อมพาราไทรอยด์ ท่อประสาท มีเนื้อเยื่อสามชั้น และมีสมมาตรแบบครึ่งซีก มีหัวใจอยู่ด้านท้อง มีโครงร่างค้ำจุนอยู่ในร่างกาย
ไฟลัมอาร์โทรโพดา ลำตัวเป็นปล้องและมีระยางค์เป็นข้อๆ ต่อกัน ยื่นออกมาจากแต่ละปล้องของลำตัว มีจำนวนชนิดมากที่สุดในอาณาจักรสัตว์ ประมาณว่ามีถึงกว่า 900,000 ชนิดที่มนุษย์เราได้ค้นพบ อาร์โทรพอดสามารถอาศัยอยู่ได้ในแทบทุกสภาพภูมิประเทศบนโลก